สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเม่นเด้อจ้า เห็ดเม่น หรือว่าเห็ดหนังไก่ที่คนไทยเพิ่นนิยมเอิ้นกันล่ะค่ะ อันที่ยายแอ๋วเก็บไปก็เบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เทิงอันกินเจ้าของนำ เทิงเอาให้หมู่เพิ่นไปกินนำจ้า บ้านเพิ่นบ่มีเห็ดเก็บ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็เลยมาหาเก็บใหม่ ตั้งต้นใหม่ สิเอาเพิ่นไปเฮ็ดน้ำพริกเผาเด้อจ้า บาดนี้ พี่น้องพวกเจ้าฮู้บ่ว่าเก็บไปหลายๆเนี่ย อันเวลาไปนึ่งเพิ่นแล้วนะ เพิ่นยุบลงเหลือน้อยเดียวเด้พี่น้องเอ้ย ที่ยายแอ๋วสิเอาไปเฮ็ดน้ำพริกนะจ้า ก็เลยอยากได้เพิ่นหลายๆเติบ ทีหลายๆเติบ ขาใหญ่ขายาว โอ้ย สวยนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย หัก แตก แตกหัก <laughs> มางามจังนี่ งาม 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 ขอหยุมหน่อยนะ นั่น หยุมแล้วค่ะ หยุมเห็ดคือยายแก้วค่ะ มีหน่อยหยุมหน่อย มีหลายหยุมหลาย <laughs> โอ้ย หักอีกละ โอ้ย ขาหญ้ามอดแล้วเพิ่นเลยหัก โอ้ย โอ้ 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 หนาม หนามทังมือ ขอเอามอดออกแน่จ้าหม่องนี้ ว้าย กะสมพอนี่เด้เนี่ยหนามอะ เพิ่นหวงเห็ดเพิ่นค่ะ เอ้า คือจั่งยายแอ๋วว่าล่ะจ้าพี่น้อง สิฮกสิหนามปานใดก็บ่ย้านค่ะ ขอให้มีเห็ดเก็บ <laughs> มักหลาย มักเห็ด มักเก็บเห็ด เก็บต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วว่าอันนี้มันคนละพันธุ์เลยนี่จ้ะ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง โอ๊ย หัก แม่นอีหลีจ้ะ คนละพันธุ์จ้ะพี่น้อง แต่ยายแอ๋วก็เอาคือเก่า เกิดแต่ยามใดจะมาใหญ่เนี่ย เอา หัก เอาซะดอกเนี่ย หักแล้ว โอ้ เอ้ย ฮอยสัตว์มั้ง ตำเพิ่น โอ้ย ตาย ลืมเบิ่งกล้อง โทษทีจ้ะ หลายๆ พี่น้องเป็นหมู่อยู่ โอ้ย โอ้ย ข่อยลอดไม้ลอดไหลอีกแล้วพี่น้อง นั่นน้อยอยู่ สิจ่งไว้กันนะ เหยียบเอาใหญ่ๆ เป็น นี่จ้ะ เป็นกลุ่มเป็นหมู่จะเต็มอยู่ เพิ่นแม่นเบิดจ้ะพี่น้องนั่น แม่นเบิด แต่เพิ่นยังน้อยอยู่ ลืมเบิ่งแต่กล้อง ยายแอ๋วนี่ก็ได้ เบิ่งแต่เห็ดแล้วก็ลืมเบิ่งกล้อง นี่ก็แม่นพี่น้อง มาไกลเติบอยู่ว่าใดสายนี่ เอา หักอีกละ เอา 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเห็นอีหยังนำยายแอ๋วบ่จ้า นี่จ้า มาเบิ่งดูค่ะนี่ นี่จ้า เบิ่งสายเพิ่น สายเห็ดเม่น หรือว่าเห็ดหนังไก่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ พู้น แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พู้น พุ้นน่ะจ้า ยายแอ๋วก็สินำเก็บเพิ่นเด้อค่ะ บาดที่นี่ก็ได้ พาพ่อแม่เบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อนค่ะ สายเพิ่นเนี่ยพุ้นน่ะ อย่างงามเด้อค่ะ อย่างงาม อย่างงาม เต็มกะต่ายายแอ๋วแท้ๆ ละกุ้มเนี่ย <laughs> สายนี่สายเดียว เต็มกะต่าน้อยแท้ๆ ละมื้อนี้ ดอกเพิ่นกำลังพอดี กำลังงามพี่น้องเนี่ย ดอกใหญ่ก็จริง แต่ว่าเพิ่นอ่อนอยู่เด้อค่ะ เบิ่งแหน่เนี่ย ฮอยผู้ใดมาตำเธอ โอ้ อยู่ติดทางย่างแล้วพี่น้องนั่น ออกไปทางนั้นก็เป็นทางย่างเด้อค่ะ <laughs> เห็ดนี่สิมักเกิดอยู่ใกล้ๆ ทางย่างเด้อพี่น้อง ลี้เก็บบ่ได้เด้อนี่ หยุมค่ะ หยุมอีกแล้ว มีน้อยหยุมน้อย มีหลายหยุมหลาย หยุมแบบแม่ใหญ่แก้ว แต่ว่าหยุมแล่นบ่ได้ค่ะ ป่าฮก ป่าฮกแล่นบ่ได้คือแม่ใหญ่แก้วดอกข้อย อย่าว่าข่อยจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าข่อยเก็บบ่ทะนุถนอมเด้อจ้า การเก็บเห็ดมันก็ต้องเก็บแบบนี้ล่ะ <laughs> นี่คือวิธีเก็บเห็ดของข่อยค่ะ เห็ดแฮ่งหลายแฮ่งเก็บมันนี่ แม่แอ๋วนี่แฮ่งเก็บฟ้าว มุ่นอุ้ยปุ้ยไปเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันได้พ้อสายเพิ่นกลุ่มใหญ่ๆ สายยาวๆ เนี่ย โอ้ย ม่วนหลาย เก็บมัน เก็บม่วน เก็บมุ่น <laughs> โอ้ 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 มุ่นอีหลีนะ มุ่นอีหลี <laughs> เอาอยู่หั่นซะก่อน เดี๋ยวมาเก็บอีก โอ้ มีอีกตินะ โอ้ แม่นอีหลี เอ้า หักอีกแล้ว เก็บบ่เบิดก็ เพิ่นอยู่หั่นเพิ่นก็สิเป็นเชื้อต่อคือเก่าล่ะพี่น้อง อุ๊ย งามหลาย งามหลาย พุ้นน่ะ งาม เอาหัก โอ้ย โอ้ย มันอยู่ใกล้หนทาง แล้วข่อยย้านคนย่างมาพ้อ ข่อยอยากอายเพิ่นพี่น้อง แล้วข่อยเลยฟ้าวจ้ะ เรื่องของเรื่องนี่ก็ได้ แม่นคนเหลียวบ่เห็นได้ คันเพิ่นพาหมามาย่าง หมาเพิ่นก็เห็น หมาเพิ่นก็แล่นเข้ามาหาข่อยเด้พี่น้อง ลางเทื่อก็เห่าข่อย <laughs> พี่น้อง ข้อยเก็บไว้เป็นกองเป็นกอง ข้อยกองไว้กองไว้ บัดนั้นยังค่อยสินำตัดขาเพิ่น เก็บมันขนาดได้เอวอะ ไปเก็บเห็ดถูกใจสมใจอย่างคักเลยค่ะ โอ้ย ตำไว้ เห็ดมันหัวสัก อย่าว่ากันเด้อจ้า ยายแอ๋วเราก็เก็บเห็ดแบบนี้แหละ จะให้ค่อยมานั่งเก็บช้าๆ ทะนุถนอม มันก็บ่ทันกินดอกเด้อ มันสิมืดก่อน มันสิค่ำก่อน มันยังค่ำเร็วอยู่ โอ้ย สมน้ำหน้า เก็บบ่ทะนุถนอมก็ได้ โอ้ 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 น้อยๆ ก็จ่งไว้หั่น ถมไว้ ลุกขึ้นแล้วว่ามาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างๆ กันพี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วก็เลยสิเก็บเพิ่นกองไว้ซะก่อน จั่งค่อยสิมาตัดขาเพิ่นใส่กะต่าน้อย เอ้ย ได้น้ำพริกหลายแท้ๆ ล่ะปีนี้ สิได้ส่งไปให้หมู่ข่อยนำพี่น้อง ลาวมักกิน ลาวกินเจนำหมู่ข่อยนั่น โอ๊ย ตาย เข็บน้อย พี่น้องเบิ่งอันนี้ หมากเกาลัด ยายแอ๋วบ่เก็บเพิ่น บ่เคยเก็บจักเทื่อ เพราะว่าบ่เคยพ้ออันในตุง พ้อแต่ในลีบๆ แม่จ้ะ มีแต่ซื้อกินเอา พี่น้อง เห็ดอันนี้นะเด้อจ้า ถ้าเพิ่นเคยเกิดหม่องใด เพิ่นก็สิเกิดหม่องหั้นหม่องเก่าเพิ่นล่ะจ้า ตามที่ยายแอ๋วเคยเก็บมา สังเกตมานี่ ไปเก็บแต่หม่องเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีเชื้อของเพิ่นอยู่ในหั้นอยู่แล้วนะจ้า บ่สูญพันธุ์ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิสูญพันธุ์เด้อ อันยายแอ๋วเก็บนี่ ยายแอ๋วก็ขูดขนขูดสปอร์เพิ่นถิ่มไว้ในป่าคือเก่าเด้อจ้านี่ อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ ยายแอ๋วเก็บเพิ่นแบบนี้ เบิ่งเชื้อเพิ่นพี่น้อง อันเนี้ยจ้า เพิ่นก็สิอยู่หั้นตลอดไป เพิ่นก็สิเป็นเชื้อต่อไป ยายแอ๋วสังเกตเบิ่งแล้ว บ่ได้ศึกษามาดอกจ้า ยายแอ๋วคิดเอาเอง สังเกตเอาเอง แล้วก็เลยคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นนะจ้า เพราะว่ามาเก็บเพิ่นหม่องเก่า ก็เห็นเพิ่นเกิดอยู่หม่องเก่าคือเก่า แสดงว่าเชื้อเพิ่นก็ต้องอยู่ข้างล่าง อยู่ใต้ขี้ดินนั่นล่ะ สันนิษฐานเอาค่ะ <laughs> ล้นก็ล้นเด้อ กะต่าก็ได้ ยายแอ๋วนี่ บ่ว่าเด้อค่ะ ขอให้ได้ ขอให้มี <laughs> มักหลาย <laughs> เบิ่ง อยู่ใต้ป่าหญ้ากะดอก ข้อยก็เหลียวเห็นเพิ่น บัดสิเห็นก็ได้ บัดสิตาดีเด้ บัดสิเซ่อขนาดเพิ่นอยู่นอกๆ กะดอกก็ยังเหลียวบ่เห็นเด้อพี่น้อง กลุ่มนี้ข้อยจ่งเพิ่นไว้หลายมื้อเติบแล้วเด้อพี่น้องนี่ กลับมาเก็บเพิ่นอีกนะ เพิ่นน่ะจ้า กำลังใหญ่ กำลังพอดี พอเก็บ ข้อยมักพันธุ์นี่ล่ะพี่น้องเนี่ย สีเพิ่นสิออกนวลๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ย จะเฮ็ดแตกได้บ่แม่แอ๋วนี่แม่ อ้อ หัก เห็นไหมพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้านี่ เป็นสีออกนวลๆ งามหลาย เบิ่งอยู่กอไม้พี่น้อง ก็สิออกได้บ่นะ โอ้ย คืออยู่หม่องกอไม้เหง้าไม้คักแท้ค่ะ มุดซั่นเด้อค่ะ กองก้นกองก้อยเก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะ โอ้ย หยุมออกมา ขวัดออกมา โอ้ย นั่นเอาบ่ถึงพุ้นน่ะพี่น้อง ที่ข้อยเอาบ่ถึง มันแฮ่งดอกใหญ่แฮ่งดอกงาม พุ้นน่ะจ้ะ เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง พุ้นน่ะ งามคัก พี่น้องจ๋า บาดตานี้ก็ฮอดยามที่ยายแอ๋วสิได้มาล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกแล้วเด้อจ้า สำหรับคลิปหมานเห็ดหนังไก่ของยายแอ๋วมื้อนี้ก็ได้จ้า แล้วเบิ่งแหน่จ้า เต็มกะต่าน้อย ยายแอ๋วสวดกะต่าน้อยพูลูจ้า จั่งใดยายแอ๋วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่พากันมาเป็นกำลังใจให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ ตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุข สุขภาพดี โชคดีตลอดไปจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ